สามสีนี้อยู่แล้วนะครับ เขียวเหลืองเออเขียวฟ้าแดงนะครับ เราใช้อะไรได้บ้างครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือใช้อินเทอร์เน็ตใช้ เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ แต่วันนี้เราใช้ซิม dealer ของเราหนึ่งซิมครับ ชื่อว่าฟิลยักษ์น้อยของเรานะครับ เราได้อะไรครับ เราใช้โทรศัพท์ได้ปกตินะ เราใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีกว่าเดิมนะ เราใช้ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือสร้างรายได้ให้กับเรานะครับนะทุก dealer สามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านได้กับเรานะครับนะครับเป็นช็อปฟิลออนไลน์ เป็นร้านค้าออนไลน์ด้วยนะครับ เปรียบเสมือน Shopee Lazada เลยทีเดียวนะแพลตฟอร์มต่างๆจะ run ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆครับ นะครับหน้าร้านเราเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ในมือถือของเราและอยู่ในมือถือของทุกคน สามารถจำหน่ายซิมได้ลงทะเบียนได้ สมัครแพ็กเกจได้ เติมเงินได้ ย้ายค่ายได้ ร้านค้าออนไลน์ได้นะ คิดถึงเป็นตู้เติมเงินนะเพื่อนๆแต่ทำได้สารพัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ยังมีตัวสินค้าที่มาอยู่ based on อยู่บนแพลตฟอร์มของเรานะเพื่อนๆนะครับ นี่คือหน้าต่างของเรานะครับ โอเคนึกว่าเราเห็นตรงนี้แล้วเราตัดสินใจแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าแพ็กเกจในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง และสิทธิประโยชน์ในการใช้ซิมปันสุขเนี่ยของ dealer เนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ แพ็กเกจของเราง่ายๆครับ เรามีแค่สองแพ็กเกจเองนะครับ แพ็กเกจ พันห้าร้อย บาท แพ็กเกจ ห้าพัน บาท มาดูนะครับว่าแต่ละแพ็กเกจได้อะไรนะครับ เราสมัครเข้ามาในโครงการซิมปันสุขในแพ็กเกจแรกนะครับ คือเปิด dealer แพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้อะไรบ้างครับ ได้ซิมหนึ่งซิมเบอร์หนึ่งเบอร์นะครับ และได้สิทธิ์ในการเป็น dealer จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆนะครับ เรามีสิทธิ์ศักดิ์และสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนร้านค้าออนไลน์ของฟิลทันที เราสามารถที่จะขยายสาขาได้ทั่วประเทศอีก เก้าแสน กว่าสาขานะครับ dealer สามารถลงทะเบียนซิมนะจำหน่ายซิมและอื่นๆนะครับจำหน่ายสินค้าของพันธมิตรในโครงการที่มีในแพลตฟอร์มแล้วนะครับจำหน่ายสินค้าใน Marketplace นะครับใน Marketplace ของฟิลเทเลคอมที่มีอยู่แล้วนะครับ ฟรีนะครับเว็บไซต์ขยายงานแน่นอนครับ วันนี้เราไม่ต้องไปจ้างใครทำเว็บไซต์ sale page ต่อไปนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จ sale page นั้นเสร็จเรียบร้อย เราสามารถขยายงานได้โดยเว็บไซต์ของเราเลยนะครับเพื่อนๆเป็นของตัวเราเองเลยนะครับนะฮะและยังได้ฟรีอินเทอร์เน็ตสี่เมก unlimit นะครับสามสิบ วันครับนะจากจ่ายค่าเก็บพันห้านะครับและโบนัสกลับคืนมาแล้ว หนึ่งพัน บาท เราจ่ายไปพันห้าใช่ไหมครับเพื่อนๆเราได้โบนัสกลับมาค่าโทรค่าเน็ตอีก หนึ่งพัน บาท แสดงว่าเราจ่ายค่าเปิด dealer เท่าไหร่ครับห้าร้อย บาทเองอุ้ยทำไมถูกจริงๆเลยนะครับอ่านะครับและค่าโทรศัพท์ทุกเครือข่ายคือนาทีละเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับค่าอินเทอร์เน็ต full speed นะครับยี่สิบห้า สตางค์นะครับต่อเมกะบิตนะครับเพื่อนๆตามมาตรฐานของกสทชนะครับอันนี้คือแพ็กเกจพันห้าสุดยอดไหมครับเพื่อนๆสุดยอดนะครับอ่ามาดูแพ็กเกจห้าพันครับแพ็กเกจห้าพันได้อะไรเหมือนเดิมนะครับอ่า ได้เบอร์เพิ่มเติมคือเบอร์สวยและเบอร์มงคลนะครับก็ไปดูกันนะครับคนชอบเบอร์สวยเบอร์มงคลได้อินเทอร์เน็ตสิบเมกสามสิบวันเพื่อนๆและได้โบนัสคืนมา สองพัน บาทเพื่อนๆนะครับค่าโทรค่าเน็ตเหมือนเดิมนะครับนี่คือแพ็กเกจที่สองนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อมานะครับหลังจากเราเป็น dealer แล้วหรือว่าหลังจากที่เราเป็น user ในการใช้เบอร์ของฟิลเทเลคอมแล้วนะครับหลังจากนั้นเบอร์เติมเงินเนาะก็จะเป็นเบอร์เติมที่ทุกเดือนต้องเติมทุกๆสามสิบวันนะครับไม่ใช่เดือนนะทุกๆสามสิบวันนะเพื่อรักษาซิมนะครับมีอัตราการเติมตั้งแต่ห้าสิบบาทนะสองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตามชื่อแพ็กเกจเลยนะครับ basic ห้าสิบบาทนะครับ Star สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ Super Star สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับอ่า Elite เก้าเก้าเก้านี่คือชื่อแพ็กเกจนะครับใช้ได้บ้างอินเทอร์เน็ตดูตามนี้เลยนะครับโทรได้กี่นาทีตามนี้เลยนะครับใช้เวลาสามสิบวันเช่นเดียวกันนะครับทุกสามสิบวันเราก็จะต้องเติมแพ็กเกจเช่นนี้นะครับเลือกเติมได้เลยครับเพื่อนๆนะเอาที่ท่านสะดวกอยากใช้นะครับ